การทำแอนิเมชันง่ายๆใน Canva ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ app Canva นะคะ จากนั้นเลือกแม่แบบมาหนึ่งแบบนะคะ หรือว่าเราอัปโหลดรูปภาพของเรานะคะขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะ จากนั้นนะคะกดไปที่องค์ประกอบค่ะ เลือกคำว่าสติกเกอร์นะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะว่าสติกเกอร์ จากนั้นก็เลื่อนหาสติกเกอร์ที่เราต้องการจะใส่ในรูปภาพนะคะ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็เลือกตัวนางฟ้าตัวนี้มานะคะ อ่าเราจะให้อยู่มุมนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเคลื่อนไหวนะคะ อ่าเลื่อนไปนะคะ จนเจอคำว่าสร้างนะคะ เป็นรูปผึ้งตัวนี้นั่นเองนะคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ ให้เราเลื่อนสติกเกอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูอ่าเราไปกดที่สติกเกอร์นะคะ เลื่อนตามที่เราต้องการอ่าเป็นเส้นประแบบนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งให้เลือกแบบต้นฉบับ แบบเรียบนะคะ หรือว่าคงที่นะคะก็ทำได้นะคะจำกัดความเร็วได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะให้เร็วไหมอ่ะกดเร็วอ่ากดเร็วเร็วมากเลยนะคะอ่าก็ปรับตามความเหมาะสมนะคะจะปรากฏเมื่อคลิกคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะอ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ กดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ จากนั้นกด play คลิปวิดีโอนะคะอ่าก็จะมีการเคลื่อนไหวประมาณนี้นั่นเองนะคะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ